องลิน ปันกันอ่ะ
ก็
วันดีวันดีได้แล้วเนาะครบแล้วบ่
ยังไงแหละ
ยังไงแหละแหละบ่กินกระยาใหญ่นะเอากินเพิ่น
ขอบใจ
หนอกงามแท้
กระเป๋า
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อกับน้องอาร์ตี้มื้อนี้กะอยู่ทางพี่น้องกำลังว่าสิไป เฮือนภูวงเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยมานำกัน เพราะว่า มาจากเฮือนน้องน้ำผึ้งเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิแรงๆหน่อยหนึ่งแหละเนาะก็เลยสิไปหาทางผู้เพื่อนภูวงเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปแวะลิ่นโดนแล้วพี่น้องเนาะมานำกันมื้อนี้ก็สบายดีเด้อภูวง
สบายดี
<laughs> โดยพี่น้องมาแต่ร้านค้าเนาะเพิ่นไปซื้อตำให้แม่เพิ่นอันนี้ก็เป็นตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> โดยแล้วก็ซื้อขนมไปต้อนน้องเพิ่นพี่น้องยักสิอยู่หรือบ่น้องเพิ่นอยู่บ่
อยู่
ไว้พี่น้องเนาะกะ
แม่เผาเฮือน
อ๋อเพิ่นเผาเฮือนพี่น้องบรรยากาศฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วก็ยังแดดๆอยู่ มากะสิไปแวะหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไป
ไปเลยบ่ โตเพิ่นก็บ่ธรรมดา
เอาเนาะมาฮอดเลยป้าเด็กๆเพิ่นมาได้ใส่อันนะ <laughs> สบายดีน้องลิน
สบายดี
เอาสบายดีละน้อย
สบายดี
ติดตัวคือละผมแท้อันนี้ สบายดีฮิงโคย <laughs> วันนี้มีแต่เด็กๆพี่น้องเอ้ยสบายดีวันดี
สวัสดี
วันดี พากันมาได้ใส่นี่
มาเดี๋ยวโทรหา
<laughs> มันคืออย่างไม่พุ่น
เติมบ่ได้เปิดเน็ตเติมบ่ได้เติมบัตร
น้อง
ตี
น้ำ
<laughs> หิวน้ำบ่ ไก่หนทางพี่น้องเอ้ยมาฮอดเลย
โอ้ย
เอ้า
เอาแม่ภูวงพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
ตายังบ่ทันกินข้าวบ่คือให้ซื้อตำบักหุ่งมา ฮะ
แม่แล้วจนการเหมียนกินแหละ
บ่
ถ้าบ่นั่นเลย
สิกิน
ตำ
ตอนแรงบ่
เพียงค่ายกินก็มาทุเฮ
เอามักถั่วแห่จะมีบ่
เมื่อยท่าเลย ฮะ
มักถั่วแห่จะมีบ่
มาแต่เฮินทงพุ่นตะวันนี่
พี่น้อง
บ่อยากแล้วบ่แม่
มีขนมมาฝากน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
มันก็คลายเครื่องมาเลย
มีแต่มากินชมมันแล้วปลาทอดปะ
เฮ้ยจับดูกล้องนะสิดึงขนมนี่ <laughs> จับเลย เอาแป๊บนึง เอา เบิ่งเอ้ยสิดึงให้ ขนมมันกะห่านแล้วมันมีแต่แบบนี้เนาะ ถุงนะยังสองถุง เบิ่งเอ้ยสิดึงให้ เอาวันนี้ มาหน่อยจับ
แต่น้อย เราถ่ายคลิปแล้วก่อนจะจังหลินได้
พ่อโยนอะไรพี่น้องกันเนาะ ใกล้ไปครบอยู่เอาน้องลิน ปันกันอ่ะ วันดีวันดีได้แล้วเนาะ ครบแล้วบ่
ยังไงแหละ
ยังไงแหละบ่กินกะย้าใหญ่นะ พี่น้องเอ้ยมีแต่ขนมอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังอันนี้
ขนม ยังเกาะ
ขนมขาวบ่
ขนมข้าวขู่
ห่านเพิ่นบ่ค่อยมีขนมมันน่ะเนาะแบบว่าเป็นขนมอิหยังเพิ่นเอิ้น อันนี้จะเป็นขนมมันพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะ ทางไทยเฮามีอยู่บ่แบบนี้
มันบ่เออแม่นเลยเนาะ
มันเพิ่นเอามาทอดอันนี้เนาะ ไก่มันทางแท้
อยากกินขนม
มากบ่กินแล้วแหละซื้อมาให้เจ้า ผมกันเนาะ <laughs> ส่งหนามาก <laughs> พี่น้องเพิ่นสิกินตัวใดกินไหม
ตัวนี้ก็ได้ ตัวใดก็ได้
มาสวัสดี
อย่านะ
แซ่บบ่
เถิงเอื่อยมันเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยเอากินเพิ่น
ขอบใจ
หนอกงามแท้
เอาได้หลายก็ต้องหนบงามให้หน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่ละน้อย
กินมั้ย
แซ่บผมคือมาเป็นแบบนั้น กินแล้วแหละข่อยบ่กิน มันให้น้องลินเด้
เอาแม่
เอาน้องลิน
บ่อยากนะ
ได้
กินกินตามก็พอแหละ
มีแต่คนบ่อยากนะขนมเขา
มีแต่เด็กๆพี่น้องเอ้ย <laughs> มาทางพี่ก็เจอเพิ่น
เขาขวบ
โอ้มันเขาขวบ
ย่ำมาได้เอามานะ ครึ่งหนึง
ลองกินดูนะ ข้าวนะพี่น้องเนาะเพิ่นไปทอดแล้วก็หวานอันนี้ใส่เทิง เป็นน้ำอ้อยเนาะเพิ่นโหยใส่
ร้านเจอกระหายแล้วเนาะ
ทงยางเอาไว้ใช้เขาไปเรียน
เอ้าเพิ่นบ่ได้ใส่ติ๊บไปบ่ซะ
บ่มีติ๊บ
บ่มีติ๊บน้อยนะ
ใช้ทงไป
คิดว่าใส่อันนั้นไปเนาะ แข็งบ่
มาเด้อตำมะฮุ่ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ ยำใหม่เด้อยำใหม่เด้อ
เกลือเพชรมึงไงจ้ะ
กินเป็นก็แซ่บเลยพี่น้องไอ้เสียวเฮานี่ โอ้ทางนี้กะบ่เผ็ดสองหน่วยเผ็ดบ่ น่ะน้อยตีนนะยับออกแน่ พี่น้องเอ้ยส้มตำ
จะบอกว่าบ่เอาเพชรเนาะ
ปลาดิตัวหัวนะ เฮ้ย
เจ้าเพชร
มาเบิ่งนี่ ปานเทียน กินกิน ปลาดิตัวน้องลินคือหนังนั่นๆหนังดีๆเลย นี่มาหาเด็กๆ มาแวะหาเด็กๆสองหน่วย
เอาบ่เพชรนี่ก็ยังเพชรอยู่นะ
แบบว่ามันติดกับขกเนาะ เพิ่นตำให้คนเบิดมือเบิดอันนั้น แม่ไปกินบ่เผ็ดเนาะ
กูเดินนี่เด้อ
ช่วงหาผัดกินเผ็ด <laughs> เผ็ดไปได้ก็แซ่บ มื้อนี้พักเวียกมื้ออื่นก็ไปบ่เวียกเพิ่นน่ะ วันจันทร์ แต่เพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยยังบ่ทันได้เงินเดือนบ่
มา
สิฮอดแล้วบ่เดือนหรือว่าจั่งใด
พังเบิ่งวันจันทร์
อืม
บอกวันจันทร์ก็เดือนหน้าเพราะว่าหากนไปเฮ็ดเด้
อืมโดนเนาะ
เดือนหน้าแม่ใช่
บ่ฮอดดอกเดือนนี้แล้ว
วันที่ 4เข้ากันเนาะ
แม่นเดือนอันมื้อนี้น่ะ วันที่ 4เลย มันกลายเลย ถ้าได้แท้นะได้วันที่ 5บ่ อืม
มันบ่ได้ถือว่าวันที่หาถือว่าแล้ว
อืม <laughs>
ได้เงินเดือนแรกหิวตาย
เอาเดี๋ยวนี้นะเจ้าซื้อข้าวในห้างนะโลเขาได้เลยจ้ะซื้อข้าวในห้างค้านี่บ่ โลเขาได้นะ
นะ
โล 15ใครแต่ติดได้เนาะ ติดได้พี่น้องแบบเวลาได้เงินแล้วก็ไปจ่ายเพิ่น <laughs> วันดี ห้านเคยติดพี่น้องเนาะแต่เก่าก็เคยไปติดห้านเพิ่นแบบเขาอย่างนั้นแหละ แซ่บบ่อันลิน <laughs> น้องลินกิน
แซ่บอยู่ให้มันจะเผ็ด
ผมกันเลย อืม ทิ้งถ้วยก็แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องปุ๊บว่าติโต อืม <laughs> สุดยอดเลย
มันส้มมันบ่ละเผ็ด
วันดีคือบ่กินนะแม่บ่อยากบ่ เป็นยังได้แข่งเจ้าตัวตอนนั้นนะขายเศร้าแล้วบ่
เจ้าเลย
อืมหุ่มเลย
เอายังใส่ไหม
มันก็เศร้าแล้วมันโดนเลย
ใช้ยาได้ แล้วก็ทาน ยาเขียว สิแซ่บบ่จ๊ะ บ่แซ่บ
<laughs> มีแต่คนเป็นหวัด
อย่าเห็นแบบนี้
นั่น นั่งก็ขึ้นรถนี่แหละ
อยู่เฮิรนนี่ลิ้นได้สิไปสอน
ไปอยู่ไหมไปอยู่บ่แม่สอนนะ
มีแนวกินนะ
ไป
ไปมีแนวกิน
เป็นจังนั้น เป็นจังได้เฮ้ยว่าสิถามอยู่ เฮ็ดดนแล้วมีหมู่แล้วบ่หม้องเฮ็ดเวียกนะ
มีอยู่
มีแล้วบ่ <laughs> ตอนนั้นว่าเหงาๆพี่ดอกเอ้ยบ่มีหมู่
มีคนเว้านำบ่รู้จักไผเนาะ
อืมเขาตอนแรกก็แบบนั้นแหล้วเนาะ หดไปเบิดเลย <laughs> ย้าน บ่กล้าเลยเนาะพี่น้องไปเว้านำเพิ่นก็ อันนี้ด้นเลยสิเดือนปลายแล้วนี่วันที่ 4 แล้วอันนี้ก็
มันนี่เพิ่นทะเลบันนาทะเลบันนา
เพิ่นเอิ้นว่าซาแหลบ้านนาบ่ <laughs> บัดเวลาเพิ่นมามื้อน่ะอาถาเพิ่นเลิกจักโมงเลิก5 โมงบ่
เอามั้ง
เพิ่นก็ถ้ามันว่ารู้สึกว่าสิบ่ค่ำบ่ได้ก็ อันถ่ายคลิปแถวนั้นได้บ่บ่ได้บ่ทางนอกได้แล้วเนาะ
ได้อยู่
ถ่ายให้FC เพิ่นอยากเบิ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าคือ
เดี๋ยวคอยก็จับกล้องบ่ได้
ถ้าจับกล้องขี่มาพี่เลยนะบ่ได้เนาะคือแบบจับรถเบื้องเดียวบ่ได้พี่น้อง <laughs> บ่ได้เซเข้าป่า เพราะว่าบางคนก็สิบ่ชิน
ว่ามันไปช็อตนั้นน้ำลายไหลคือน้ำคำเลยล่ะ ไหนานมีแต่น้ำทางเบิด
กุ้งบ่มีกุ้งบ่
กุ้งก็มี
ขักอะไรให้
ปลาซิว
อยากให้น้องลินไปเขาจะให้น้องลินจับกล้องให้แล้วก็ สอนตะมวน ตะมวนวะ
แม่อยู่ทางใดแหละ
หน้าเขาลุงตาเนี่ย
มันนะ
ไกลเลยจ้ะ
ทำไปกับเจ้านะน้ำเกาะตีนทำกดเจ็บเลย
มีแต่ไก่นะพี่น้องแถวนี้พวกตัวใหญ่ๆอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าไก่ตีบ่
ฮะ
ไก่ตีบ่ ใหญ่เลย
กินบ่ได้แข็ง
ยังบ่ทันจูดถ่านบ่จูดเลยจูดเลยบ่
เอามาให้เอากินให้ลิน
มันยัง
ยัง
แม่กินบ่ได้
แค่ได้พ่อกองมัน
เข้าครัวปะ
เขาก็ได้ซีร้อน
แบบ
นี่มีเงินน้ำมันนี่มีเงินซื้อน้ำมัน
ต้องซื้อน้ำมันตัดไม้เนาะ
เงินหมดคำละ
มันก็ เงินแน่
อันทำกู
เขาตัดราคาเขาแน่ ก็เบิดเลย เขาตัดราคาเขาก็200,000ปลาย
เพราะว่าติดหนี้ค่าข้าวเนาะ เอาเจ้าอันบ่ได้เคยซื้อเป็นเป่าบ่ติดเป็นเป่าบ่หรือ20 โล
ชาโล
เอาแหละ
ระวังแล้วนี่ 30
ให้เฮาอยู่เผาเพื่อนก็ได้เนี่ย เจ้าก็ให้เราสอนกับอีแม่เจ้าก็จับกล้อง
อยู่แถวนี้เย็นเนาะแถวเฮือนเฮาคือร้อน น้องๆเพิ่นพี่น้องกินตำ
มัน เอาน้อยเพิ่นมัน บ่กุ้ม
แม่นแหละ
มันหมดไว้
คือแบบ มันหลายคนกินเนาะ หนึ่งแต่ละมื้อพี่น้องมื้อหนึ่งนะเคยหนึ่งสองเทื่อบ่เจ้าหนึ่งเทื่อเดียวบ่
ก็นึ่งเธอเดียวแหละ
อ่าอยู่ฮอดตอนแลง
เธอก็ จะเลิกกินเธอห้อมบ่แรงเป็นข้าวเย็น
อืม
บ้าน มีนึ่งหลายผัดอีแล ยกไปเวียกอีลินยกไปหงเฮนผู้อยู่เฮือน ปั้นกินแต่ตอนเช้าตอนเพศนี้มีแนวกินพร้อม
เพราะว่าเพิ่นก็เอาไปหลายอยู่บ่แต่ละมื้อเพิ่นเอาไปกินอยู่หม้องเฮ็ดเวียกหลาย
บางมือก็ลายอยู่แต่เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างเวลากินข้าวตอนเที่ยง กินบ่เบิด บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเอาน้อยแล้วบัดนี้กินบ่เบิด
เพราะว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิอั่น เงินเดือนเท่าใดก็เพิ่นได้1.6 ล้านบ่แม่นบ่เพิ่นเว้า1.6 ล้านพี่น้องเอ้ย บัดติดหนี้ค่าข้าวเท่าใดซะอยู่ในร้านเพิ่นจ่ายแล้วบ่จะว่าติดหนี้ค่าข้าว
450,000
450,000พี่น้องเอ้ย บัดนี้ค่าน้ำมันรถอีกเนาะไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยผู้คงเฮ็ดเวียกก็ได้ อันใครกว่าหม้องเก่าอยู่หั้นว่าแนวกินเฮาข้าวเอาไปเองเนาะ หมองเก่านะกินน้ำเพิ่น แต่ว่าเงินเดือนหน่อย
แต่ก็ ค่ะ พอท่านนี่ก็ เขาตัดเอาน้ำท่าน
อืม
ถ้าเขา พวงบุญบรรทัด เขาตัดเอาน้ำท่าน
อืมเอ้าไก่ <laughs> หอยมันดีนางไก่แม่เลย
อ้าว
หมวยบ่นะ
พิมพ์ลงในไปยังอีกเลย
<laughs> ว้าติโต ละน้อยแซ่บบ่ แซ่บบ่ฮัม แซ่บว้าติโต กินพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเจ้าก็เลี้ยงไก่บ่
อืมเฮือนเฮาบ่มีไก่ป่าโพดเลี้ยงก็ต้องสิบ่อันนั้น ส่วนพรหลายเลย เฮาน่ะมักเลี้ยงอยู่แต่ว่าเลี้ยงบ่ได้
ก็ล่าให้ละเอ็ด
เฮ็ดเอง
ทางไก่เด้ อยากฉังยังเอาอันนี้มาเลี้ยง
เฮ้เฮ้เฮ้ ก็ลือก่อน
พิมพ์โทยพี่น้อยพิมพ์จันได้เนาะบ่แม่นพิมพ์โทยนี่
อาบน้ำเหือหมาเหรอ
สื่อบักม่วนๆเนาะน้องวินเนาะสื่อม่วนเอิ้นบ่ม่วน
โอ้ยเด็กกระตาพายเอ็นเอากระตาพายนี่
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนทุกคนบ่เพิ่นมาพี่แต่เช้านี่บ่
มาแต่ 8 โมง
อืม อืม
ดูรายการลงไว้
โอ้ยจะครบใจเห็นยัง
มื้อนี้ก็เพิ่นว่าสิพากันไปสอนพี่น้อย
การลงมา
ไปสอนยามแลงเนาะ มะม่วงนี่ยังบ่ถึง
การ
อากาศร้อนๆนี่หักอะไร
เวลาดอก
คอยชิเว่าอหยังว่าเมื่อกี้นี่คอยลืม ปิดก่อนติ
เออติดตกไปหน่อย แซ่บคักอันนี้
ไปยังกระเตมาฮัดซะ ยังกระเตมาฮิตไป
มาฮิตยัง
กินกิน
ฮิตผม
ไปแล้ว
มีมาได้ยังกระเตนะสิฮัด
มันทอดไปแล้ว
มาหูแล้วถามน้องดีอะนะ
ดีมันทอดไปแล้วบ่ล่ะ นี่กินไป เบิดแล้ว
มาอย่างกระเตนะ
เพิ่นสิไปสอนบ่ ขี่รถคนละคันละว่าแม่นบ่
เจ้าดีว่าไปบ่ไปถ่ายคลิปบ่
ยังสิมาหดถ่านอยู่ <laughs> มีถ่านให้หด
แม่นแล้วนะ อยากกระเตียนะ
เอาพี่น้อง วันนี้เนาะ ภูวงเพิ่นสิพากันไปสอนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็แวะมาหาทางภูวงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> เด็กๆ เพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีน้องลิน
สบายดี
สบายดี ทิ้งโถ้ย สบายดีล่ะ โดย ปาดโต อันวันดีพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ <laughs> สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ จากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง โดยจากคลิปนี้ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี